ใครไปหลุดหน่อยตัวโฮมตัวบ้าน
เร็วเลยเฮียมันชุบมันชุบมันชุบป้า
ลุงแดงแล้วลุงแดงแล้วลุงแดงแล้ว
ไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอยู่ไหน
เคลียร์ข้างล่างแล้วเคลียร์ข้างล่างแล้ว
เหลือข้างในครับคนเดียวครับลุง
โอเคโอเคกำลังเข้ากำลังเข้า
มาแล้ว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 เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยมาแล้วเพื่อนไม่ตายหรอกเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายสวย
บ้านเคลียร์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 นะ
บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์ไม่ต้องห่วงบ้านเคลียร์
สวยสวยไปบ้าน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 ใครที่หอบไปอยู่ไปบ้านเลยนะใครที่หอบไปอยู่ไปบ้าน
มึงดูดิศพมันเด้งเนี่ยมันมีเนี่ยมันเด้งขึ้นมาข้างบนนี้ด้วยเนี่ย
เย็นขับใจเย็นขับใจเย็นระวัง
ว่างนะเพื่อนมึงต้องกลับมาคบกูนะมึงชนกูรถพังในพอร์ตฟ้า
ไม่ครับผมโดน
ซ่อมบ้านด้วยชิไอ้ซ่อมบ้านด้วยมาตินบ้านตรงนี้พัง
พี่ไทยซ่อมบ้านให้หน่อยครับพี่เดี๋ยวผมมานี่ให้
ไอ้คูดมึงเอาศพที่เห็นไปข้างบน
ที่ไปเลยถึงแล้ว
ไปพี่โซ่กูที่เดิมจุก
กำลังโดนชนเลยพี่ต้องกลางถนนน่ะ
ไปดูข้างบ้านหน่อยส่งไปดูข้างบ้าน
ซ่อมบ้านหน่อยไอชิโร่กับครูอยู่ก่อนนะเดี๋ยวผมไปซ่อมบ้านให้ทางนั้น
ไปเป็ดไปรีหอบ
พี่เด้งบอกว่าหรือว่าไม่มีว่างงอ่ะเพราะว่ากดตายหาหมด
มี
โดนพี่
เฮ้ยทันนะเว้ยมึงถ้าไปห่อทันนะเว้ย
เป็ดรีหอบ
ไอ้แฟงโดนไอ้แฟงไม่โดน
ห่อเลยห่อเลยห่อได้เลย
ซ่อมบ้านหน่อยห่อไปห่อให้มันจับเวลาไว้ก่อนไปห่อไปห่อไปห่อ
ลุงผมไปเอารถบ้านมันมาได้ไหมอ่ะ
ได้ขโมยได้หมดเลย ได้
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกฎไอ้นี่แต่งป่ะแต่งรถป่ะห้ามแต่งป่ะ
แต่งได้ครับแต่งได้
ไอ้ตอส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 มานี่ไอ้ตอสมานี่ตอสมานี่
ครับลุง
มานี่ไอ้รถที่มึงขโมยมามึงอ่ะเอาเงินสัก200,000นะไปแต่งสีเฮียอะไรก็ได้นะแล้วมันเบิกมันจะเป็นสีนั้น
โอเคครับ
เนี่ยมีเวลา
เปลี่ยนล้อได้ไหม
จะเปลี่ยนได้หมดมีเวลา9 นาทีเนี่ยมึงไปเปลี่ยนเลย
ได้ครับได้ครับเราไปแต่งมูนเลยนะ
เออมึงเอาไปแต่งเลยเนี่ย
เห็นไหมตัวแหลม
ช่วยไหมต้องไปช่วยไหม
เราได้ไม่กี่เคสอะได้มาเยอะอยู่ปะ
ช่วยใคร
ล่ำเลยแหละลุง
ไม่ใช่พี่ตี
ไม่ใช่อาติเขาบอกเลยว่าเขาจะไปช่วยศพ
จุกอ้อนช่วยตีด่วน
โอ้
ห้ามจูนนะเว้ยห้ามจูนนะห้ามจูนนะแต่งได้ห้ามจูนนะเดี๋ยวไปช่วยได้เดี๋ยวไปช่วยได้มึงออกไปช่วยเลยเซิร์ก
ช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
กลับไปบ้านมันอ่ะไปดูเผื่อห่อเอ้ยเผื่อศพเหลือไปเอาศพมาเพิ่ม
เอาที่ไหนเนี่ยมานี่มานี่เอาขึ้นบ้านมา คออยู่
ขนาดเราไปไม่ครบนะอยู่ที่บ้านเหลืออีกประมาณ6-7 คนนะ ที่บ้านเราอ่ะ6-7 คนเลยนะ
ศพเราไว้ไอ้ตรงนี้ไหมหลังตู้ไหม เราไว้หลังตู้
อย่าตีนะพี่มีเวลาคุกอย่าตีเล่นนะ
ศพเราจะวางไหมเหรอ
ไม่วางมึงอุ้มไว้คามือไว้ตลอดเลยไม่วางไม่วางอุ้มคามือไว้
มันก็ต้องมาถ่อเป็นอย่างงี้ไม่ได้
พี่
เป็นภูเขาทองเลย
จะไม่มีข้ออ้าง
ล่างอยู่
มีถุงห่ออย่าลืมว่า
ล่างแล้วกูไล่อยู่ เลิกวิ่งเหยียบศพกูจะไม่ชุบมึงตลอดชีวิตนะ
ศพมันมาปนกันนะห้ามนะ
เอาเข้าไปข้างในทำไมเกิด
เมื่อวานมึงวิ่งเหยียบศพอ่ะ
เอาไปไหมวะ
มึงวิ่งเหยียบศพกูอ่ะ
หมดบ้านแล้วนะ
ไม่
รีเมคศพสุดท้ายนะรีเมคศพสุดท้ายนะ
ไอ้ศพหมดแล้วศพหมดแล้วข้างบน
ศพตำรวจอยู่ไหนวะไปดูหน่อยดิ
ปฏิห่อให้
ลาของแต่ละคนเขาเองอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็บอกให้รีเมคเอง
รีเมคกันตายอ่ะ
รอตกมานี่
อุ้มขึ้นมาหน่อยอุ้มขึ้นมาหน่อยใครเห็น
อุ้มเปออนคุณเปไป
ตอนนี้80แล้วอาการเริ่มดีขึ้น
ครับขอบคุณครับพี่แต่ว่าเพื่อนพี่อยู่ใต้ตีนพวกผมนะพี่ตอนนี้
มานี่มานี่มา
เป็ดลันไปน้องเป็ดลันไปเด็กเกอร์ที่ติด
เอามีแต่หมู
ครับลั่น
ลั่นกันเลยไหม
ไม่โดนตำรวจยึด
เอ็กช็อต
ต่อเล่นต่อเล่น
ไอ้เหี้ยไปเทรดแคสว่าแล้ว
ลั่นตำรวจ แต่ว่าเอานี้ไว้ไหนน่ะ
ที่หันหน้าเข้าบ้านแม่งอย่างแหลกอะ
ไม่แล้วมันจะเทคสองยังไงวะในเมื่อตอนเราตายหมด
ก็ต้องไล่รีเมคเลย
ไม่มันมีคนที่มันไม่ได้ตายหมดด้วยมันอยู่นอกด้วย
มีคนรอดคนนึงของมันเมื่อกี้เทสลาที่ว่าเข้ามาวนในบ้านรอบ
ใช่หรอ
โดนเขารับธรรมะกันอยู่หน้าบ้าน
เขาเอามาคืนแล้วเก่งศพนั้นเขาเอามาคืนแล้ว
คืออะไรใช่ไหม
หนีไปเลย
เป็นที่อะไรอ่ะไอ้เรื่องเป็นที่อะไรเดอะแฟตไหลตาดนะ มึงเดอะแฟตเหรออ้าว ไปพี่เอาสนับไปไล่ก่อนนี้พี่จะรีบโอ้ผลงานดิ
ต้ายิงได้สวยต้ายิงได้สวย
กับชีวิตเนี้ย ไอ้เก อีโม
แม่บอกไอ้
อีโมจากแดนเชียงราย
นี่ แม่นแล้ว แม่นบ่นี่ไอ้
ได้หมดแต่ไม่จูนครับแค่ไม่จูนครับแต่งได้เพราะมันไม่แพ้200,000นี่มันแต่งคืนได้หมด
เอาไม้ผมป้าผมใส่ไปในช่องนะ
หนุ่มชม JK เซตนี้หน่อย
แต่ว่ากูต่อยลิงกูรอที่ต่อยลิงตลอดนั่นแหละ
เธอก็มาเจอมัน
เฮ้ยยินแอคนี่ยินแอคนี่เดี๋ยวรู้ไหมเร็ว
ไม่ได้ชมหมอผมมองว่าแก๊งผมมันไม่ได้เก่ง ผมมองว่าแก๊งผมอะไม่ได้เก่ง แต่ทุกคนน่ะรู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไรเว้ยคือมันจะมีตัวที่เก่งด้วย แต่บางตัวก็คือต้องเข้าใจด้วยว่าการที่ผมรับ JK เข้ามาไม่ได้รับคนที่เก่ง ผมรับคนที่มีเอกลักษณ์ในตัวมากกว่า อะไรประมาณนี้ครับ คือเอาง่ายว่าตอนที่เราเปลี่ยนเซตใหม่ครับตอนเราเปลี่ยนจูนกันใหม่ตั้งแต่ตอนที่มีคนออกไปประมาณ 7-8 คนเราก็พยายามปรับจูนตอนช่วงนั้นน่ะเล่นได้เฮี้ยมากตอนที่แก๊ง ที่คนใหม่ๆเข้ามา ประมาณ 7-8 คนน่ะเล่นได้เฮี้ยเฮี้ยมากเฮี้ยแบบเฮี้ยเลยอ่ะแพ้เกือบทุกไฟอ่ะ แต่พอหลังๆมาเริ่มปรับตัวเข้ากันก็เล่นได้แต่ละคนมีหน้าที่ชุบไม่ห่วงเล่นชุบชุบชุบตัว main ขึ้นมาชุบไอเวทมาฆ่าชุบไอเซิร์ฟมาแทงอย่างเงี้ยแต่ละคนมันจะมีหน้าที่คือมันจะไม่ปล่อยให้ใครนอนนานอ่ะ คือเรื่องฝีมือมันพัฒนากันได้ครับแล้วก็ต้องบอกว่า JK เซตเนี่ยเป็นเซตที่ผมรักที่สุดดีกว่าครับไม่ว่าผมจะเกิดปัญหาดราม่าโหดร้ายขนาดไหน ร้ายแรงขนาดไหนไอ้พวกเคียเนี่ยไม่หนีผมเลย เข้าใจปะ
ขาวนะพี่ตีมันยังรอดอยู่
พี่
ขาว
ศพที่อยู่ตรงนี้จำเวลาของตัวเองกันไปด้วย
ไปดึงของใครวะ
จำเวลาของตัวเองกันไปด้วยนะ
ตะกี้ไปไฟตะกี้นี้ผมไม่อยู่อะเด
รีสเปรย์
<laughs> มึงแต่งให้เขาสวยปะเนี่ยไอ้เหี้ย มึงต้องแต่งเป็นสีเหลืองไอ้สัตว์
แต่งดิ
อะไรเราเลย
แล้วช่วยไปแล้ว
ชุบพิหารแล้วนะชุบพิหารแล้วชุบพิหารแล้วชุบพิหารอยู่ใครชุบอยู่ใครชุบอยู่
เย็นมาเย็นช่วยเป็นหน่อยช่วยเป็น
ไปเจ็บบ้านเดินบ้านหน่อย
ถอยมาถอยมา โดนแต่ไม้
พี่ตอนแล้ว
ช่วยเป็ดยังช่วยเป็ดนะช่วยเป็ดช่วยเป็ดช่วยเป็ด
โหเราน้อยจัดเลยเนี่ยได้เข้ามาบวกกันเนี่ยน้อยเฮี้ยเลยนะ แล้วเข้ามาบวกกันนี่น้อยจัดเลยนะ
กูต้องทำให้ได้5ตัว
เด้งดิ
ปิดตัวชุบหน่อย JK ปิดตัวชุบหน่อย JK
เฮียอย่างเอา
JK ปิดตัวชุบ
เชี่ยไป2ไอ้สัตว์ไป2ไป3เปล่า ปากฉลามนะเว้ย กูจะบอกให้นี่คือฉลามนะเว้ยฉลามนี่ damage แบบ ไอ้เหี้ยแทงกูแทบเลือดไม่ลดอ่ะถ้าเป็นฉลามอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ปากฉลามนะ
แล้วมึงไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมึงโดนพี่กูแทง
ไม้จิ้มฟันอ่ะ
มึงโดนพี่กูลำไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เอาเรื่องจัดว่ะ
สกินเมเกะสกินเมเกะ
เอาหนีหนีหนี
เหี้ยอะไรล่ะ
หนีดิมึงหนีดิมึงหนีดิ
มึงร้องดิ
ไอ้มึงไอ้เหี้ยนี่หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยไปสี่สัตว์ ไอ้เหี้ยไปสี่ เจ็ดเค
ชิบหายเลยไอ้กระชอก
ที่สูงที่ต่ำนะมึงควรรู้เลยนะที่ต่ำที่สูงอ่ะ
เหี้ย เอาเรื่องจัดมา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  กว่าเซิร์ฟจะมา กว่า take สองมา